กูก็นั่งดูงี้ กูก็อ๋อ อ๋อเหรอนึกออกปะคือมันวางแผนกันแบบจริงจังมาก แล้วโอเค งั้นเราไปที่ด้านหลังแคมป์ตรงฝั่งตรงข้าม ปัญหาคืออีแคมป์โจรน่ะมันอยู่ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำก็ถามว่าแล้วคุณจะข้ามแม่น้ำยังไงไอเขาก็ถามไอ้ ดี เอ็ม แม่น้ำนี่มันเดินผ่านได้ไหมก็บอกว่าเออก็ก็เดินได้ประมาณเอวประมาณประมาณเอวอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่าเรากำลังเดินไปเนี่ยแล้วโจรบนหอคอยมันจะเห็นเราปะก็บอกว่าอ๋อก็ก็เห็นมั้งต้อง roll ดูอ่าโอเคงั้นเราเสี่ยงดีกว่าโอเคได้ให้ rogue ไปก่อนสบายสบาย rogue stealth check ผ่านมองไม่เห็น guard guard มองไม่เห็น คนต่อไป fighter ให้คุณนึกสภาพ fighter เนี่ยใส่เกราะหนัก heavy armor heavy armor เนี่ยแล้วคุณจะลงน้ำทั้ง heavy armor เนี่ยเหรอบอกใช่มันก็แค่แค่เข่าไม่ใช่เหรอก็บอกอ๋ออ๋อโอเคได้อ่ะ roll stealth check แต่มึงใส่เกราะหนักพอใส่เกราะหนักปุ๊บเนี่ยอี stealth check เนี่ยจะติด disadvantage disadvantage ก็คือต้องโยนสองลูกแล้วเอาคะแนนลูกที่ต่ำกว่าใช่ไหมซึ่งถือว่าแย่มากๆ พอโยนเสร็จปุ๊บมัน fail ไงโจรเห็นคุณโจรกำลังจะเรียกมาก็ถามว่าแล้วแล้วเราเราทำอะไรได้บ้างตอนที่โจรกำลังจะตะโกนเนี่ยเราทำอะไรได้บ้าง rogue ก็ถามว่า ขึ้นไปเชือดทันไหมโจรอยู่บนหอคอย คุณหลบอยู่ในพุ่มไม้ข้างล่าง เพื่อนคุณกำลังข้ามแม่น้ำมาหนึ่งคน ขึ้นไปเชือดไม่น่าจะทันนะเขาน่าจะส่งเสียงระฆังระฆังจะต้องดัง ตอนนี้ fighter ยังเถียงกูไม่หยุดไม่แล้วก้มไง หันมามองแล้วก้มไงเราก็ถามว่าแต่เกราะมึงเนี่ยเหล็กสะท้อนแสงเลยนะตอนนี้แบบแสงอาทิตย์แม่งสะท้อนผิวน้ำสะท้อนเกราะมึงเนี่ยเข้าหน้าการ์ดแบบชัดเจนมากๆอ๋ออ๋ออ๋อโอเคอ๋อยังไงดี รู้สึกว่าตอนนั้นพ่อมดกูจะยิงข้ามแม่น้ำสโตงมาเลยเว้ยก็แบบว่าถ้าอย่างนั้นขอไล่เลย รู้สึกเขาจะไล่แบบเราจำไม่ได้ว่าเขาไล่ skill อะไรแต่แม่งทีเดียวแม่งบินกดว่าอุ้ยจัดการโจรบนหอคอยได้อย่างเงียบๆก่อนที่เขาจะส่งเสียงอ้าวโอเคมันก็ถามกูต่อว่าไม่มีโจรบนหอคอยแล้วตอนนี้ข้ามแม่น้ำมีใครเห็นไหมอ่าไม่ไม่ไม่มีมั้งข้ามมาเลยข้ามมาเลยเขาข้ามมาแล้วเขาก็ตามแผนก็คือว่านักผจญภัยสามคนข้างหน้าสองคนข้างหลังเข้าประกบลังโจรจากสองด้านในขณะที่ลูกน้องโจรทำแคมป์อยู่ข้างหน้าไม่เห็นเข้าแคมป์หัวหน้าโจรเลยก็สู้กันครับแล้วก็ wizard กูเพิ่ง level up เขาเพิ่งมี fireball ผมก็ยังไม่เคยเห็นว่า wizard ใช้ fireball เป็นยังไงตอนที่เขาสู้กันเนี่ยในในในบ้านโจรมันมีนักเวทอยู่คนหนึ่งไหมแล้วเขามี counter spell ผมว่ากำลังรอให้ wizard ผมอะแม่งไล่ fireball แล้วกูจะได้ counter spell มึงนึกออกปะแบบเอ๊ะเอ๊ะอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยได้แสดงพลังมั่ง fireball กูก็ counter spell เอาดีเอาดีแล้วเหมือนกับว่าตอนนั้นก็จะตายกันนะฮะนักผจญภัยผมจะตายเพราะว่านักเวทของฝั่งโจรอะแม่งใช้ไอ้ Cone of Cold ระเบิดตึ้มเกือบตายเอาตัวไม่รอดแล้วก็ fireball เขาลง counter spell ไงแต่สุดท้ายแล้ว เขาก็ได้ชนะหัวหน้าโจรนั่นแหละ แล้วเขาก็ได้ item คืนมา item ที่จะต้องไปหามังกรนะมึงเขาก็ถามว่าแล้วไอ item นี่มันคืออะไรอะไอ item ที่ที่จะเอาไปหามังกรเนี่ยก็บอกว่าอืมมันเป็นกำไลทำมาจากเขี้ยวมังกร มันจะเป็น เรดาร์หามังกรเขียวในระยะ ห้าสิบ ไมล์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมโอเคโอเค ถ้ามีเจ้านี่ก็สามารถที่จะตามหามังกรเขียวอีเวนนั่นแล้วก็ตืบได้ใช่ไหมใช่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 เขาก็เลยไปตามล่ามังกรเขียวกันครับ ด้วยความที่ว่าตอนนี้เขาเลเวลสี่เลเวลห้ากันแล้ว เขาก็มีความมั่นใจกันเต็มที่ว่าโดนแน่นอนก็ไปหามังกรที่หลังคือแบบเดินทางเลยนะเรารอบนี้เราเข็นรถเข็นมาเว้ยกูมามังกรอ่ากูพร้อม ระหว่างทางก็โดนโจมตีประปราย ระหว่างทางเนี่ยเห็นเบาะแสแล้วว่าไอ้เหี้ยมันมีคนบูชามังกรอยู่นี่หว่า มันมาดักตีเราอยู่นี่หว่า ดังนั้นเนี่ยไม่มังกรไม่ได้มีตัวเดียวละมังกรน่าจะมีลูกน้อง ผมก็ใส่มาเลยครับ ดี เอ็ม แคมเปญบอกว่าลูกน้องเป็น spellcaster นะจะจับมึงขึงให้หมด <laughs> ก็เตรียมไว้ hold person แล้วมังกรกูก็ซัดเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงตายกันหมดแน่ <laughs> ถึงมังกรฮะเขาก็คุยกันเรียบร้อยเลยว่าโอเคมังกรอ่ะเราห้ามยืนติดกันนะเว้ยเพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะโดนพ่นทีเดียวฟูดไปเลยเออรอบที่แล้วยืนติดกันโดนพ่นทีเดียวตายทั้งตี้ไม่ได้เราต้องรอบนี้เราจะต้องกระจายตัวกันออกไปนั่นนู่นนี่ถึงเวลาฮะพอถึงรังมังกรจริงๆมันลืมฮะ มันไม่ได้บอกว่าเราจะกระจายตัวออกกันอะไรอย่างนี้ ยืนรวมกันอยู่มังกรก็โผล่มาโอ้ยมาถึงรังเขาเลยเหรอพ่นฟูดเข้าไปก็เรียกได้ว่าค้างเหลืองฮะแล้วทีนี้ไอชินไอไอคนที่พามาดูมังกรเนี่ยแม่งติดพันศัตรูอยู่ด้านหลังอยู่บนเขามีเขาอยู่หนึ่งลูกแล้วมีมีหุบลงมาตรงนี้ ทุกคนลงมาแล้วไอชินอยู่ข้างบนมีเขาสองด้านมีหลุมอยู่ตรงกลางนักผจญภัยกูอยู่ตรงกลางทั้งหมดเอาละแล้วโดนโจมตีพอดีพี่ชินก็ติดพันลงมาไม่ได้ นักผจญภัยกูก็โดนฟูดเข้าไปกับมังกรโอ้ค้างเหลืองกันหมดฮะคือตอนนั้นเนี่ย cleric กูอะแบบว่า heal จนแบบไม่มีวันพรุ่งนี้อะ heal หมู heal เดี่ยว heal เดี่ยว heal หมู heal heal ล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกสู้กับมังกรแบบนานมากจริงๆคอยเท่าไหร่ครับลมหายใจมังกรเขาโดนกันทีละ สามสิบสองอย่างเงี้ยแล้วไอ้ลมหายใจมังกรเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้แล้ว turn หนึ่ง turn ต่อไปมันใช้ไม่ได้มันต้อง recharge แล้ว recharge เนี่ยต้อง roll แล้วมังกรผมอะ recharge รัวๆวันนั้น ถึงแม้ว่าจะคลานพยายามคลานออกจากกัน ก็โดนพ่นจนล้มบางมีบางคนที่ล้มแล้วลุกล้มแล้วลุกมังกรก็ซัดเลยครับไม่รอครับรอบที่แล้วขี่หลังผมแล้วครับผมซัดครับผมซัดสู้กันหนักมากจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งชินที่เอา item มังกรมาเขาบอกว่าเขามี item ที่ทำให้มังกรอ่อนแรงไว้อ่าเขาขอชาร์จแป๊บเขาขอชาร์จสาม turn อ่ะไอพี่ชินก็ทำพิธีอยู่บนเขาโอ้โหไอ้นักไอ้นักผจญภัยก็คือโดนมังกรกระทืบอยู่ข้างล่างเออเสร็จหรือยัง <laughs> เสร็จหรือยังแล้วมันก็ถามว่าแล้วไอพิธีที่ไอชินมันทำเนี่ยมันช่วยอะไรวะบอกว่าเออคุณไม่รู้คุณแค่รู้ว่ามังกรมันจะอ่อนแอลงเฉยมังกรก็นวดไปปาร์ตี้ตอนนั้นคือทุกอย่างมันมันสิ้นหวังมากเว้ยอี fighter ก็ล้มแล้วล้มอีก rogue ก็ล้มแล้วล้มอีก druid ก็คือตีไม่โดนแล้วไปหลบอยู่ในมุม cleric ก็คือแบบทรงงานหนักมาก potion ทุกอย่างที่มีมันกินหมดพี่ชินไล่มนต์เสร็จพอดีทำให้มังกรโจมตีด้วย disadvantage นักผจญภัยก็ถามว่าฮะแค่นี้เองเหรอ เออมังกรตีไม่โดนมันมันมันอ่อนแรง disadvantage โอ้ยไม่ต้องทำก็ได้มั้งแต่เคราะห์ดีอย่างไรก็ตามเวลาตีอ่ะมันตีไม่โดนเลยเว้ยคือมังกรเวลาโจมตีอ่ะปกติมัน roll D ยี่สิบแล้วมันตีเลยใช่ป่ะอันนี้มันต้องมันต้อง roll สองรอบแล้วใช้อันต่ำกว่าใช่ไหมก็มีโอกาสซวยเยอะขึ้นมังกรกูหลังจากอ่อนแรงไปก็ตีเริ่มตีไม่ค่อยโดนเว้ยเอ้ยเอาจังหวะที่ตีไม่โดนเนี่ย cleric มันได้ turn มาฟรี turn หนึ่งถูกป่ะแม่งก็ heal heal แล้วแม่งบอกว่า spell slot หมดแล้วเราจะทำยังไงกันดี rogue นอนคว่ำอย่างงี้เออเอ จนกระทั่งแบบแม่งต้องเวียนกันไปแตะแบบว่าอ่ะมึงล้มแล้วล้มแล้วเราต้องอ่ะไปแตะตานี้ fighter ไปแตะ rogue แล้ววิ่งออกแล้วตาหน้าอี fighter ตายล้ม rogue วิ่งมาแตะแล้วก็วิ่งออกสลับกันไปอย่างเงี้ยคือแม่งหมุนกันอยู่เงี้ยอ่ะอ่ะอ่ะแล้วพอมังกรตีไม่โดน turn หนึ่งอ่ะแม่งแบบเฮ้ยมันก็ได้อยู่นี่หว่าแต่จริงๆแล้ว disadvantage เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นนึกออกปะและอันนี้ก็คือสิ่งที่ชินแม่งปิดบังไว้เว้ยมันเป็นคนพูดไปเรื่อยอ่ะนึกออกปะแต่ว่ากูได้แน่นอนได้แน่นอนไว้ใจข้าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วไอ้พลังนี้แม่งไม่เคยลองมาก่อน disadvantage ก็อยู่ห้า turn แล้วสุดท้ายก็คือตอนที่ทุกคนล้มกันหมด wizard กูที่หลบอยู่เว้ยแม่งก็พยายามที่จะแบบกูจะใช้เวทอะไรกับกับมังกร spell slot มันหมดแล้วเว้ยมันมีคาถาไม้เท้าอันหนึ่งที่มันไปเก็บมาจากบอสดันที่แล้วคาถา Wand of Magic Missile เว้ยมันถามว่ามังกรสภาพเป็นยังไง ก็ดูมีเลือดออกมีแผลมีอะไรอยู่ดูเวอะหวะอยู่ดูดูไกลแล้วงั้นขอเดิมพันไว้กับการโจมตีสุดท้ายไม้เท้าเนี่ยเป็นไม้เท้าที่ทำให้ใช้ Magic Missile Magic Missile คือมันจะยิงแบบปิ้ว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 แล้วมันจะโดนร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วไอ้ไม้เท้าเนี่ยถ้าเกิดยิง Magic Missile level หนึ่งมันยิงสามปิ้วอีไม้เท้าเนี่ยมีเก้าชาร์จหนึ่งชาร์จคือเริ่มสามชาร์จที่สองก็เป็นสี่ชาร์จที่สามก็เป็นห้าก็คือออกทั้งหมดประมาณสิบ สิบเอ็ดนัด damage มันสูงสุดประมาณสี่ damage ต่อนัดก็ประมาณสี่สิบ damage ขอใช้ชาร์จทั้งหมดของอีไม้เท้าเนี่ยทีเดียวได้ไหมได้สิในหนังสือเขียนว่าตามกฎเขียนว่าได้ตอนนั้นกูก็ดูเลือดมังกรกูโอ้มังกรกูเหลือสามสิบเจ็ดเว้ยมังกรกูเหลือสามสิบเจ็ดแต่แต่ player ไม่รู้นะกูว่าอ่ะตายไม่ตายไม่รู้เหมือนกันดูเหมือนว่าจะเป็นแบบว่าอันสุดท้ายแล้วแล้วแม่งทอยออกมาได้สามสิบแปดเปียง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 ยิงแบบปืนกลเป็นอาก้าต้องนึกถึงนึกถึงภาพแบบ wizard แม่งซ่อนอยู่หลังเสาแล้วอยู่ดีๆแม่งออกมายิงอาก้าปิ้ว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 แล้วคุณต้องไม่เชื่อแน่ๆว่าแบบสภาพตอนที่แบบเราบอกว่ามังกรล้มลงสายตามังกรดูว่างเปล่าแล้วเขาก็คว่ำลงไปทุกคนแบบ ผู้ฆ่ามังกร ผมคือผู้ฆ่ามังกร ชนะมังกรโอเคเราชนะมังกรแล้วเว้ยคือตอนนี้ทุกคนดีใจที่ชนะมังกรได้มากๆแล้วก็ไม่ได้คิดถึงว่าเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปก็คิดถึงว่าเราจะต้องมีฉายาไหมเป็นผู้ฆ่ามังกรใช่ปะเราจะต้องเคลมกับชาวเมืองยังไงว่าเราเป็นคนฆ่ามังกรมาแล้วอ่ะเราจะพูฟกับชาวเมืองยังไงเราเอาเขี้ยวมันมาห้อยคอหรือว่าเราเอาเกล็ดมันมาทำกำไลอะไรอย่างนี้ปะเราอยากจะโชว์ status ของเราซึ่งแบบ ฮะ